วันนี้โครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไปถึงไหนแล้ว และมีความคืบหน้าว่าจะจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับคนที่ตกค้าง แล้วก็คนที่ยังจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอย่างต่อเนื่องแบบไหน รวมไปถึงกรอบวงเงินที่จะมีการขออนุมัติเพิ่มสำหรับการสั่งจ่ายสำหรับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการอัตราไร่ละ500 บาทรอบที่ 2 ความคืบหน้าเป็นอย่างไร วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจของนายกสมาคมค้าข้าวไทย หรือว่าคุณหยงหนึ่งในคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ติดตามการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ของข้าวปี 2 นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังคงค้างจ่ายจากทางธนาคารธกส.เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีคนที่ยังไม่ได้รับเงินก็เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน และมีเกษตรกรสำหรับการโอนเงินไร่ละ500 บาทรอบที่ 1 ก็ยังคงโอนไม่หมด ยังคงมีการโอนอย่างต่อเนื่องนะคะ ตามแผนการจ่ายของแต่ละพื้นที่ของทางธนาคารธกส.และติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารการชงเข้านบข.ของงบประมาณเพิ่ม ว่าจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในอัตราไร่ละ500 บาทรอบที่ 2 อย่างไร วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามนะคะ ในส่วนของ 1 คณะกรรมการกำกับดูแลและก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 นายสุทธิสารกิ่งทองนายกสมาคมค้าข้าวไทยนะคะ หรือว่าคุณหยงพูดถึงปัญหาเรื่องโครงการประกันรายได้ปี 2 ว่าอย่างไร กล่าวว่าปัญหาเกิดจากการคาดการณ์พื้นที่เพาะปลูกเสียหายน้อยกว่าทุกปีทำให้พื้นที่เพาะปลูกมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ตัวเลขของประมาณการคาดเคลื่อนมากกว่าที่คาดการณ์ทำให้กรอบวงเงินเพิ่มมากขึ้น ที่ผ่านมาพื้นที่การเพาะปลูกจะเสียหายหรือว่าภัยแล้งอุทกภัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 4-5 ล้านไร่ แต่ปีนี้เสียหายถึง 1 ล้านไร่จึงส่งผลให้จำนวนเกษตรกรมีจำนวนมากกว่าที่คาดการไว้ เป็นเหตุผลที่พอเข้าใจได้ ดังนั้นจำเป็นต้องให้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ไปอัปเดตตัวเลขของเกษตรกรจำนวนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมมาใหม่ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วจะถึงจะมาสรุปได้ว่าจะต้องมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างไรแบบไหน ถึงจะมีการทั่วถึงแล้วก็ไม่มีปัญหาในการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ปี 2 ในครั้งนี้ นี่เลยค่ะในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของนายสุทธิสารกิ่งทอง ซึ่งเป็นนายกสมาคมค้าข้าวไทย ได้ให้สัมภาษณ์ได้ให้ข้อมูลข่าวสารนะคะ จากแหล่งข่าวที่เป็นทางฐานเศรษฐกิจไว้ว่า โครงการประกันรายได้ต้องให้ทาง กรมส่งเสริมการเกษตรไปทบทวนทะเบียนเกษตรกรมาใหม่เพื่อที่จะให้ประกอบกับวงเงินที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไม่งั้นโครงการประกันรายได้ปี 2 อาจจะมีการป่วนแล้วก็อาจจะมีการผวาในการซ้ำรอยในส่วนของทะเบียนเกษตรกรเพี้ยนอีกครั้งแล้วก็อาจจะมีการซ้ำรอยจำนำข้าวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรไปทบทวนเรื่องนี้มาใหม่ถึงจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเอาละค่ะนี่คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารที่มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะรอก่อนนะคะคุณผู้ชมEsan Zapจะพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารมาให้อย่างต่อเนื่องหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zapเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ